ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ฝากเพื่อนๆหน่อยนะครับ ดูมังงะเรื่องใหม่ที่ผมทำให้หน่อย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตาม ไปรับชมกันได้เลยครับ
ต้นเกล็ดมังกรยักษ์ ต้นไม้ต้นนี้นะ ท่านบรรพบุรุษได้เป็นคนปลูกมันขึ้นมา อายุของมันนะก็มีมาอย่างนานมากแล้ว แต่ข้านะ ขอเตือนเจ้าไว้ก่อนเลยนะ ว่าตอนนี้นะมันกำลังหลับอยู่ เมื่อมันตื่นขึ้นมา แม้แต่ผู้อาวุโสของอาณาจักรระดับสวรรค์ ก็ไม่สามารถเข้าใกล้มันได้ ตอนนี้นะเป็นโอกาสเดียวของเจ้า ถึงแม้ว่ามันจะหลับอยู่ แต่สัญชาตญาณของมันเมื่อมีศัตรูเข้าใกล้ มันก็ย่อมทำการโต้ตอบธรรมดา ว่าแต่เจ้าเถอะ อยากลองไหมล่ะ เออ คือว่า นี่ ถ้าเจ้านะ ไม่มั่นใจ ก็กลับออกไปกันเถอะ นี่ ผู้อาวุโสซวน ข้านะ อุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้ว จะให้ข้า กลับไปมือเปล่าอย่างนั้นเหรอ เมื่อมาถึงแล้ว ก็ต้องลองดูกันสักตั้ง คงไม่ดีแน่ ถ้าข้านะ จะออกไปจากที่นี่ โดยมือเปล่า <laughs> เจ้าเด็กน้อยคนนี้ ช่างมีความกล้าหาญยิ่งนัก เอ้า นี่ เจ้าหนู อ่า อะไรท่านผู้อาวุโส เนื่องจากเจ้านะ มีความกล้าหาญ ข้าละชอบใจเจ้านัก เอา ไปลองดู ดูเหมือนว่า ผู้อาวุโสส่วน เขาจะได้โยนมีดอิโต้ให้กับโจหยวน นี่ เจ้าหนู ข้าก็ไม่มั่นใจหรอกนะ ว่าข้านะใช้มีดเล่มนี้ ตัดเกล็ดต้นไม้ ต้นนี้ไปไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ข้าว่าเจ้า ควรระวังตัวสักหน่อยนะ เหมือนว่ามันนะ จะไม่ถูกชะตากับมีดเล่มนี้ มันไม่ถูกกันกับมีด แล้วโยนมีดให้โจหยวนเนี่ยนะครับ ท่านผู้อาวุโส ท่านนี่สุดยอดจริงๆ ขอบคุณท่านมาก ผู้อาวุโสซวน มาถึงขนาดนี้แล้ว จะให้เราถอย คงทำไม่ได้สินะ ไปกันเลย โจหยวน เขาได้พุ่งเข้าไปหาต้นไม้ยักษ์ดังกล่าว ตอนนี้ดูเหมือนว่าเรา ห่างจากต้นไม้นี่ ไม่กี่เมตรแล้วสินะ แต่ทำไมกัน ทำไมมันถึง ยังไม่ขยับอะไรเลยล่ะ แบบนี้ คงต้องไปตัด ดูสักเกล็ดสองเกล็ดแล้ว โจหยวน เขาได้พุ่งเข้าไป หวังที่จะเก็บชิ้นส่วนของไม้ศักดิ์สิทธิ์ออกมา เอ๊ะ เริ่มแล้วอย่างนั้นสินะ หลังจากที่โจหยวนเข้าใกล้ระยะโจมตีของต้นไม้ ต้นไม้ยักษ์นั้นได้ทำการโจมตีใส่โจหยวน การโจมตีนั้นดูเหมือนว่าโจหยวน เขาจะหลบได้ นี่คือ เถาวัลย์ของต้นไม้ยักษ์นี้สินะ เฮ้ย ดูท่าว่า จะไม่ง่ายอย่างที่ข้าคิดสินะ เหมือนจะเป็นอย่างที่ ผู้อาวุโสซวน กล่าวไว้เลยแฮะ ในขณะที่โจหยวนกำลังนึกคิดอยู่นั้น ทันใดนั้นเถาวัลย์ก็ได้พุ่งโจมตีใส่โจหยวน มาต้องลองกันสักหน่อยแล้ว ปานระฆังทอง ดูเหมือนว่าปานระฆังทองของโจหยวนนั้นจะไม่สามารถป้องกันการโจมตีของเถาวัลย์ได้ เอ๊ะ บ้านะ เถาวัลย์นี่ ทะลุมาได้อย่างนั้นเหรอ เป็นพลังโจมตี ที่รุนแรงซะจริงๆงั้นลอง ดูท่านี้หน่อยเป็นไง พลังปาน เพลิงสวรรค์ เทียนหยางเพลิง ใช่ไหมครับ ผมพูดว่า เพลิงสวรรค์ใช่ไหมครับคลิปก่อน ดูเหมือนว่าโจหยวน จะมั่นใจในลูกบอลไฟเพลิงสวรรค์ของเขาเป็นอย่างมาก แต่แล้วกับเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ลูกบอลไฟนั้น ได้ถูกเถาวัลย์แยกออกเป็นสองส่วน ไม่จริงนะ เกินไปแล้วจริงๆมันไม่มีทางเป็นแบบนี้ได้นี่ นี่เจ้าหนู ยิ่งเจ้าใช้เวลานานมากเท่าไหร่ มันจะทำให้ต้นไม้เนี่ย ตื่นขึ้นมานะ และก่อนที่มันจะหลับไปอีกครั้งนะ ข้าเกรงว่าเจ้า คงจะไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้วนะเจ้าหนู ถ้าเป็นเช่นนั้น ข้านะ คงต้องใส่สุดแรงสินะ ออกมาผู้กันหยวน นี่ยังไม่พอ เจอเนี่ยทลายฟ้าเข้าไป ดูเหมือนว่าครั้งนี้โจหยวน จะใส่สุดกำลัง เพื่อที่จะจัดการกับต้นไม้นี้ให้ได้ เมื่อเถาวัลย์ได้เห็นร่างที่ full power ของโจหยวน ดูเหมือนว่ามัน ก็จะหยุดนิ่งชะงักไป ถ้าเราจัดการกับพลังงานที่ปกคลุมอยู่บนเถาวัลย์ได้ เราก็จะสามารถ หยุดการเคลื่อนไหวของมัน ได้ชั่วคราวอย่างนั้นสินะ เอาละ งั้นมาลุยกันเลย โจหยวนได้ใช้พู่กันหยวนของเขาโจมตีใส่เถาวัลย์ ด้วยการเหวี่ยงของพู่กันหยวนนั้นทำให้เกิด ลูกศรมากมายเข้าโจมตีใส่ต้นเถาวัลย์ยักษ์ ดูเหมือนว่าสิ่งที่โจหยวนคิดไว้นั้น จะถูกต้อง ดูเหมือนว่าการก่อกวนพลังงานที่ปกคลุมอยู่ตามต้นเถาวัลย์นั้นจะได้ผล ต้นเถาวัลย์นั้นได้หยุดนิ่งชะงักลงอีกครั้ง เป็นอย่างที่ข้าคิดไว้จริงๆ ในที่สุด ถ้าเถาวัลย์นี้ไม่มีพลังงานอยู่ มันก็ไม่สามารถขยับได้ เถาวัลย์พวกนั้นได้ค่อยๆ ดิ่งตัวลงกับพื้น เหมือนกับมันนั้นหมดเรี่ยวแรงลง <laughs> เจ้าหนูนี่ ก็ทำได้ไม่เลวเลยนี่ ในท่านบอกว่าพลังของมันนะแม้แต่ผู้อาวุโสของอาณาจักรสวรรค์ก็ทำอะไรมันไม่ได้ไงท่าน ผู้อาวุโสสวนท่านนี่พูดเกินจริงกันไปแล้ว <laughs> ไอ้เจ้าเด็กนี่ทำได้จริงๆสินะ ฮ่า หยุดสักทีนะ เจ้าเถาวัลย์เนี่ย เอาละในเวลาเริ่มแล้ว <laughs> นี่เจ้าต้นไม้ ถึงเวลาข้าแล้ว ในที่สุด ข้าก็จะได้เกล็ดมังกรกลับไปแล้ว หลังจากที่โจหยวนได้ตัดเอาเศษส่วนของต้นเถาวัลย์นั้นออกไป ดูเหมือนว่าเถาวัลย์นั้นมันจะไม่ยอมสยบง่ายๆ นี่ อะไรกันนะ อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเถาวัลย์นั้นมันจะยังไม่ได้สงบลงอย่างที่คิด มันจะทำการโจมตีใส่โจหยวน เอ่อบ้านะ เจ็บ นี่มันเจ็บเกินไปแล้วนะท่าน เจ้าต้นไม้เนี่ย ข้าจะฟันให้ทิ้งเลย ดูสภาพของพระเอกตอนนี้สิครับ ไม่แตกต่างจากตัวประกอบเลยชัดๆ <laughs> ว่าไงล่ะเจ้าหนู เกือบจะเสร็จแล้วนี่ ว่าแต่เจ้านะ ยังต้องการต่ออีกไหมล่ะ ข้าว่านะ แค่นี้นะ มันยังจิบจอยอยู่ เอาละ ถ้าเจ้าพอใจแล้ว งั้นเราก็เดินทางกลับกันได้แล้ว เจ้าสามารถมาหาข้าได้ หลังจากที่เจ้าฝึกฝนปานไทยี่จนสำเร็จนะ เจ้าหนู หลังจากนั้นไม่นาน ต้นไม้เกล็ดมังกรยักษ์ก็ได้กลับสู่สภาวะปกติ ข้าหวังว่าเจ้าคงจะฝึกสำเร็จในเร็ววันนี้นะ เจ้าหนู หลังจากที่โจหยวน เขาได้รับเกล็ดจากต้นไม้มังกรยักษ์นั้นแล้ว เขาก็ได้เดินทางกลับยังที่พักของเขา การที่เขาได้ชิ้นส่วนจากไม้โบราณมา ทำให้เขาสามารถฝึกพลังปานไทยี่ต่อไปได้ โจหยวนนั้น เขาได้ฝึกฝนอย่างหนัก ดูเหมือนว่าในตอนนี้ โจหยวนเขาจะสามารถรวมพลังปานฉีของเขา เข้ากับกีมูไทยี่ได้สำเร็จแล้ว และแล้วเวลาก็ผ่านมาถึงห้าวัน โจหยวนเขายังคงฝึกฝนอย่างหนักอยู่ในคฤหาสน์ของเขา วันแล้ววันเล่าที่เขานั้น ตั้งใจฝึกฝนอย่างหนัก จนเวลานั้นได้ล่วงเลยมาถึงสองเดือน สองเดือนแล้วอย่างนั้นเหรอ แล้วไอ้เยเกอร์กับพี่เหยาๆของข้าล่ะ <laughs> หลังจากฝึกฝนอย่างหนัก ผ่านมาก็สองเดือนแล้ว โจหยวนนั้นเขาได้ฝึกฝนพลังปานไทยี่ อย่างเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ แต่ว่าเหยาเหยานั้นเขาอยู่กับเยเกอร์สองเดือนจริงๆเหรอครับ
นี่นี่พี่โจหยวนข้าน่ะมีข่าวดีมาบอกท่านด้วยแหละ พี่สาวคนโตน่ะ นางได้กลับมาแล้ว
มีผู้คนมากมายเข้ารอรับการกลับมาของนางกับเยเกอร์อยู่ที่หอประชุมเยอะแยะเลย ฮะ จริงอย่างนั้นเหรอ ในที่สุด พี่เหยาเหยา นางก็กลับมาแล้ว ไปกันเถอะ ไปรับนาง กลับบ้านกัน กลับบ้านอะไรล่ะกลับคฤหาสน์แกหรือเปล่าโจหยวน รับทราบพี่โจหยวน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบุตรแห่งเทพเจ้าหลงหยวนนะครับฝากเพื่อนๆที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับด้านล่าง ผมอยากได้ยอดไลค์สักเจ็ดร้อยไลค์ได้ไหมครับคลิปนี้คลิปนี้ <laughs> แล้วเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับอ๋ออย่าลืมนะครับ มังงะเรื่องใหม่ของผมไปดูด้วยหลังจากนี้ผมจะทำมังงะเรื่องใหม่แล้ว แล้วก็โจหยวนเราจะมาทำทุกๆวันอาทิตย์นะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็อาจจะทำเร็วกว่านั้นด้วย แล้วเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ